ก็มาดีครับวันนี้นะครับพบกับฝาคาร์บอนสายคลีนนะครับสำหรับบานนี้นะครับเป็นของ City 1000นะครับตอนนี้เรากำลังทำในส่วนของ Civic นะครับ FE นะครับแล้วก็แปลงหน้าด้วยครับเป็น FL5 นะครับในรายละเอียดตรงนี้นะครับการใช้ประกันในส่วนของรถชนเสียหายมามีประกันหรือต้องการแปลงใช้ประกันร่วมปรึกษาเราได้นะครับ เราเปิดตลาดในตรงนี้เพิ่มเติมสำหรับบานนี้นะครับ ก็ได้ทำการ เลือกเป็นคาร์บอนซ้ายและขวานะครับแล้วก็การตัดช่องสล็อตเราต้องการตัดแบบไหนตัดเหลี่ยมตัดคมตัดสันนี่ครับคือเนื้อผ้าเนี่ยหุ้มมาถึงนี่นะครับ อยู่ที่ท่านเจ้าของเลยนะครับแจ้งได้บางเคสนะครับก็จะมีคาร์บอนผ้าในส่วนช่วงนี้ด้วยนะครับก็ สอบถามได้ต้องการแบบไหนนะครับเพิ่มความดุดันจริงๆอ่ะช่องตะแกรงตรงกลางช่องพ่นดำนะเดี๋ยวเราแก้ไขตอนที่ complete แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพ่นเป็นดำเพื่อความดุดันกับตัวรถครับ ตอนนี้รถยนต์ลูกค้านะครับชนมาครับ ชนเสียหายมานะครับแล้วก็ได้ ทำการเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนไปเลยแล้วก็บางท่านต้องการฝาที่เป็นเจาะนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมแต่ใช้เป็นเหล็กเนี่ยแหละแล้วก็ สร้างช่องเจาะขึ้นมาตามที่ต้องการเนี่ยผมทำได้นะแล้วก็แก้มข้างบางโคนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็สอบถามได้ต้องการแบบไหนสเปคไหนอะไรไหนปรึกษากันนะครับเพราะบางท่านนะเข้าใจครับกลัวในเรื่องของการตรวจ เข้าขนส่งนะครับเพราะว่าเขาใช้แม่เหล็กในการดูดนะครับจริงๆแล้วกับรถซิ่งผมมองว่าไม่ค่อยมีผลหรอกนะครับส่วนใหญ่ก็ รู้ๆกันอยู่แล้วเนอะ ครับก็สอบถามปรึกษาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่โทรมาปรึกษาผมจะรู้ดีผมอธิบาย10นาที20นาทีบางครั้งคุยกันไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราได้เพื่อนร่วมซิ่งนะครับรู้จักกันสวัสดีครับไปกันต่อ